ครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับสปอตไลท์นะครับผมสปอตไลท์โซล่าเซลล์นะครับผมใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับขนาดหกสิบวัตต์นะครับผมวันนี้ที่ผมจะมารีวิวนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแผงนะครับผม อันนี้กลับหัวนะโทษทีนะอ่านออกไหมเห็นไหม เจ ดี นะครับ แปดแปดหกศูนย์ แอล นะครับ เจ ดี แปดแปดหกศูนย์ แอล นี่คือขนาดหกสิบวัตต์นะครับตัวนี้จะเป็นแผงแผงโซล่านะครับ เดี๋ยวจะขาวนี่ขาว นะครับผมตัวนี้จะเป็นแผงนะครับแผงหกสิบวัตต์นะครับผม นะครับผมแผงตัวนี้นะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้หกสิบ หกสิบวัตต์นะครับผมแผงโซลาร์เซลล์อยู่ที่ยี่สิบสองวัตต์นะครับแผงโซลาร์เซลล์อยู่ที่ยี่สิบสองวัตต์หรือว่าหกโวลต์นะครับผม นะครับ อ่าเป็นแผงโซลาร์เซลล์เกรด A นะครับผมนะ ตัวนี้แผงเกรด A นะครับสวัสดีสองคนดูนะครับผมสวัสดีครับทักทายข้อความสวัสดีสามคนดูนะครับ ตัวนี้เป็นแผงหกสิบวัตต์นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวโคมสปอตไลท์เนาะครับผม สักครู่เดียวนะครับ สนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับเขียนข้อความเข้ามาได้นะครับผม นะตัวนี้จะเป็นตัวโคมสปอตไลท์นะครับ รีโมทเห็นไหมครับผมอย่างสวยเลยนะ รีโมทคือดีไซน์มาสวยงามมากอะครับผม นะครับ สวยงามมากนะครับดีไซน์มาสวยงามมาก
เดอะซิตี้เทอร์โบ เครื่องแรงแต่ประหยัด ใครขับก็เร้าใจ คอนเฟิร์มเลย
เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับผมเข้ามาแล้วทักทายกันมาได้นะครับผมเขียนข้อความทักทายเข้ามาได้นะครับ เห็นไหมครับรีโมทนะครับอย่างสวยนะครับดีไซน์ออกมาอย่างสวยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับหกสิบวัตต์นะครับผมนะฮะหกสิบวัตต์นะครับ อุปกรณ์ในหนึ่งชุดนะครับหกสิบวัตต์มีอะไรบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยหนึ่งนะครับผม มีแผงโซล่านะครับผมนะฮะพร้อมสายยาวห้าเมตรนะครับพร้อมสายยาวห้าเมตรและมีสายต่อความยาวด้วยนะครับผม นะครับ ต่อมานะครับเป็นโคมสปอตไลท์นะครับผม นะครับโคมสปอตไลท์นะครับเป็นกระจกนิรภัยอย่างดีนะครับผมนะกระจกนิรภัยอย่างดีนะครับส่วนด้านหลังนะครับ นะเป็นบล็อกนะครับอลูมิเนียมนะฮะอลูมิเนียมนะครับไม่ใช่พลาสติกขี้หมูขี้หมาขี้แมวนะ <laughs> นะครับเพื่อนๆนะครับนะฮะตัวนี้นะครับ หกสิบวัตต์นะครับเห็นไหมหกสิบวัตต์นะครับ แอล อี ดี ข้างในนะครับหนึ่งร้อย แอล อี ดี นะครับผมนะครับ หกสิบวัตต์รุ่น เจ ดี แปดแปดหกศูนย์ นะครับจำนวน แอล อี ดี ข้างในนะครับผมนะฮะหนึ่งร้อย เอส เอ็ม ดี แอล อี ดี นะครับผมกำลังไฟอยู่ที่หกสิบวัตต์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์อยู่ที่ยี่สิบวัตต์หรือว่าหกโวลต์นะครับผมเวลาใช้เวลาในการชาร์จหกถึงแปดชั่วโมงนะครับผมนะครับใช้เวลา ใช้ได้ทั้งคืนนะครับผมนะครับใช้เวลาชาร์จเพียงแค่หกถึงแปดชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ในวันที่มีแดดมากนะครับใช้เวลาชาร์จเพียงแค่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับผมหรือว่าวันไหนที่มีอากาศครึ้มๆแล้วฝนไม่ตกนะครับผมก็จะชาร์จก็ยังใช้ได้นะครับผมนะฮะตัวนี้นะครับสว่างทั้งคืนนะครับรุ่นเปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับผมจะมี นะสถานะบอกแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมนะครับ ทีนี้ อุปกรณ์ในชุดไหนถึงไหนแล้วเมื่อกี้มีโคมนะครับแล้วก็มีปุ๊กนะครับผมปุ๊กยึดนะฮะปุ๊กน็อตร้อยแผงโซลาร์เซลล์ติดตั้งบนหลังคาหรือว่าตามโรงรถสถานที่ต่างๆนะครับ นะครับไอตัวนี้นะครับครอบคลุมสว่างครอบคลุมพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรนะครับผมแล้วก็มีขานะฮะตัวนี้เป็นขาแผงโซลาร์เซลล์นะครับนะครับเข้ามาแล้วก็ทักทายข้อความเข้ามาได้นะครับผม นะฮะ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ ทีนี้ ตัวต่อไปเป็นอะไรดีอ่ะ ตัวนี้นะครับผมผ่านการ คิว ซี มาเรียบร้อยแล้วนะครับผ่านการ คิว ซี มาแล้วนะ สินค้ารับประกันให้หนึ่งปีนะอันนี้นะครับคือของเขาดีมากนะไม่ใช่ว่ามาอวดอะไรนะคือมันใช้ดีนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูเดี๋ยว หาฐานก่อนนะครับอันดับแรก หายไปไหนแล้ววะ
อย่าออกมา นั่งเลยนั่งเลยเออ ต้องเล่นน้ำเลยมาเลย
มามีถ่านมั้งไหม
ฮะ
ถ่าน
หารีโมทเหรอ
อ่าฮะ
ไม่มีอ่ะ ดูกล่องอื่นดิ
คือใช้ดีมากนะครับผมนะ
ป้ามาดูกล่องอื่นดิ อย่างกล่องข้างล่าง
เม็ด แอล อี ดี ข้างในนะครับผมหนึ่งร้อย แอล อี ดี นะครับหนึ่งร้อย เอส เอ็ม ดี แอล อี ดี นะครับผมนะครับสว่างมากนะครับผมใช้ดีมากนะนะครับสว่างครอบคลุมพื้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรนะครับผมนะครับ ตัวข้างหน้านะครับทำจากกระจกนะครับอลูมิเนียมอย่างดีนะครับผม นะครับ ตัวนี้ใช้งานนะครับ สี่ถึงห้า ปีนะครับผมพอแบตเตอรี่เสื่อมนะครับแบตเตอรี่เสื่อมเราสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับผมนะครับ นะครับ กันแดดทนน้ำทนฝนนะครับผมติดตั้งในที่สถานที่โล่งได้นะครับไม่จำเป็นต้องตัดติดตั้งที่ในอาคารนะครับผมติดตั้งนอกอาคารก็ได้นะครับหรือว่าแต่ผมขอแนะนำนะครับถ้าจะติดตั้งก็ติดตั้งในอาคารดีกว่านะครับเพื่อเป็นการยืดอายุในการใช้งานนั่นเองนะครับผมนะฮะ ส่วนตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนตัวแผงนะครับ ตากแดดตากฝนได้เลยนะครับผมนะฮะตัวนี้ก็เป็นกระจกอลูมิเนียมนะครับกระจกนะครับส่วนขอบนะครับ ขอบของเขาก็เป็นขอบอลูมิเนียมนะ ขอบอลูมิเนียมอย่างดีนะครับไม่ใช่ว่าเป็นพลาสตรงพลาสติกอะไรนะฮะเป็นนี่ขอบอลูมิเนียมอย่างดีนะครับผมนะฮะทนต่อสนิมอะไรพวกนี้นะครับผมเวลาเรา ตากแดดตากฝนนานๆไปเนี่ยเราใช้เวลาหลายปีไปเนี่ยมันจะขึ้นสนิมนะครับถ้าเป็นพวกเหล็กพวกอะไรเนี่ยอาจจะไม่เป็นอลูมิเนียมนะครับคือกันสนิมได้อย่างดีนั่นเองนะครับผม นะครับ ส่วนตัว ส่วนตัว ข้างหลังนี้ก็เขาก็จะ อะไรเขาเรียกอะไร ส่วนข้างในเนี่ยก็จะซิลิโคนเขาก็ยิงไว้อย่างดีนะครับผม นะฮะ ไอ้ตัวข้างหลังนี่ก็เราสามารถเปิดได้นะครับเผื่อบางทีสายอะไรมันหลุดข้างในแล้วก็สามารถแกะเปิดได้นะครับผมนะครับตัวแผงโซล่าเซลล์นะครับผม ตัวแผงนะครับยี่สิบสองวัตต์นะครับหรือว่ากำลังไฟอยู่ที่หกโวลต์นั่นเองนะครับผมนะครับ อ่า แล้วก็ อันนี้อะไรภาษาอังกฤษเอา อะไรไม่รู้นะเฮียอะไรไม่รู้แต่ว่าเอาเท่าคร่าวๆก่อนนะกำลังไฟอยู่ที่หกโวลต์หรือว่ายี่สิบสองวัตต์นั่นเองนะครับผมนะครับ แล้วก็จะมีน็อตปุ๊กยึดนะครับผม ปุ๊กยึดให้นะครับสนใจก็ สอบถามข้อความเข้ามาได้นะครับผมนะครับ มีขานะครับยึดกับแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับแล้วก็ยึดไปเลย จะมีน็อตให้แล้วก็เราก็ติดตั้งไปเลยครับบนหลังคานะฮะ แล้วก็ตั้งไปเลยบนหลังคาวันนี้นะครับ ตั้งไปเลยแบบไหนก็ได้ ก็ตั้งไปเลย แล้วที่แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับแล้วก็ติดตั้งวันนี้เลยแล้วก็ ลากสายไปในบ้านนะครับ อันนี้สายตัวนี้ยาวห้าเมตรเนาะอันนี้ก็เสียบเข้าที่สปอตไลท์ได้เลยนะครับผม แล้วก็รีโมทนะครับตัวนี้เป็นรีโมทนะครับตั้งเวลาเปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับหรือว่าจะเปิดปิดเองก็ได้นะครับหรือว่าตั้งเวลาได้นะครับสามชั่วโมงหรือว่าห้าชั่วโมงนะครับผมนะฮะเห็นไหมครับ ในสามชั่วโมงห้าชั่วโมงตั้งเปิดปิดแล้วก็ตั้ง auto นะครับก็คือ พอกลางวันเออพอกลางคืนตกค่ำนะครับมันก็จะติดเองอัตโนมัตินะครับคือเราไม่ต้องไปทำอะไรมาเลยนะครับผมก็มันก็จะเปิดเองปิดเองปิดเองเปิดเองเปิดเองปิดเองอยู่บนนั้นทั้งวันนะครับผมอยู่บนนั้นตลอดนะครับผมนะ นะครับผมสินค้ารับประกันให้หนึ่งปีนะโอ้โหเขารับประกันให้ตั้งหนึ่งปีนะเนาะใช้ไปซะนะครับ ใช้ไปเลยหนึ่งปีนะครับใช้ให้พังนะไม่พังไม่พังไม่ต้องมาคืนนะครับใช้ให้พังไปเลยหนึ่งปีนะ นะครับผมโอ้ถือว่าคุ้มค่านะคุ้มค่านะประหยัดไฟนะครับประหยัดไฟมากๆนะครับถือว่า สำหรับผมในหกสิบวัตต์นี่ก็ถือว่าโอเคนะมันนี้ตั้งแต่ นะครับผมสปอตไลท์นะครับ เจ ดี นะครับอ้ำอภิชาตินะครับเป็นพรีเซนเตอร์นะครับผมก็ของแท้นะครับแบรนด์นี้แบรนด์นี้แบรนด์เดียวนะครับ แบรนด์เดียวนะแบรนด์ของแท้นะครับผม นะครับถ้าเพื่อนๆจะซื้อนะครับผมขอแนะนำเป็นของ เจ ดี นะครับผม เจ ดี นี่ไม่ใช่จีนแดงนะเออ เจ ดี นี่คือของแท้นะครับ เจ ดี ของแท้นะครับเป็นเจ้าเดียวนะครับที่ คืออะไรคุณสมบัติต่างๆนะครับก็คือใช้ดีพูดง่ายๆว่าเออคือทำแบบพรีเมียมอ่ะเกรด A นะครับผมนะครับแผงโซลาร์เซลล์ก็เกรด A นะครับไม่ใช่ว่าเกรด B C D อะไรไม่ใช่นะครับเกรด A อย่างดีนะครับผม นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขารับประกันให้หนึ่งปีนะครับผมเนาะใช้ไปเลยใช้ให้ตายไปเลยหนึ่งปีใช้ให้พังไปเลยหนึ่งปีนะคุณใช้ไปเลยซื้อไปใช้ไปเลยหนึ่งปีนะฮะ ใช้ไปเลย นะครับผม ส่วนแบรนด์ของเขานะครับแบรนด์ของ เจ ดี ก็จะมีตั้งแต่สิบวัตต์ขึ้นไปนะครับผมสิบวัตต์ยี่สิบห้าวัตต์สี่สิบวัตต์หกสิบวัตต์หนึ่งร้อยวัตต์นะครับสองร้อยวัตต์แล้วก็สามร้อยวัตต์นะครับสูงสุดนะครับผมอยู่ที่ว่า อ่าเพื่อนๆหรือว่าอ่า ลูกค้านะครับสนใจแบบไหนนะครับความสว่างมากน้อยแค่ไหนนะครับหรือบางคนเอออาจจะไปติดลงรถหรือว่าตามรั้วบ้านก็ใช้ความสว่างไม่มากนะครับผมหรือบางคนนะครับ จะไปส่องแบบบ่อปลาบ่อกุ้งแบบนี้นะครับก็คือส่องไปเลยนะครับตามคันบ่อปลาบ่อกุ้งนะครับเบยบ่อปลาบ่อกุ้งนะครับผมเพื่อกันพวกขโมยอะไรต่างๆนะครับที่จะเข้ามาขโมยปลากุ้งของเรานะครับถือว่าคุ้มค่านะครับเราไม่ต้องเดินสายไฟมันยุ่งยากนะครับผมบางทีบางคนโอ้ซื้อเฮ้ยแพงอ่ะเห็นว่าแพงนะครับไปซื้อสายไฟเป็นเท่าไหร่แล้วเมตรหนึ่งเท่าไหร่แล้วสิบเมตรเท่าไหร่แล้วเดินสายไปอีลุงตรงนางอีพวกนี้เด็กเด็กเดินผ่านไปนี้สะดุดไฟช็อตตายอีกทีนี้นะฮะไม่คุ้มกันนะครับผมถือว่าตัวนี้ผมขอแนะนำเป็นพวก หว่างนี้ก็ทุกเอ้ยหว่างนี้ <laughs> ก็ทุกคนเขาก็เริ่มเริ่มหันมาอะไรเขาเรียก ใช้แบบพลังงานทดแทนเยอะขึ้นนะครับผมก็ผมขอแนะนำเป็นของ เจ ดี ดีกว่านะครับผมถ้าเป็นสปอตไลท์นะครับ สปอตไลท์เนี่ยผมก็ผมก็ใช้เองนะที่บ้านผมก็ใช้เองคือผมใช้ของ เจ ดี ทั้งนั้นเลยนะครับคุ้มค่ามากใช้เป็นห้าปีหกปีแล้วตอนนี้ยังไม่เสียยังไม่พังยังใช้ได้อยู่นะครับผม นะครับใครเข้ามาแล้วก็ แวะดูก่อนสักนิดสักหน่อยนะครับผมนะครับมาพูดคุยกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายรายละเอียดเลยนะตอนนี้เป็นตัวสปอตไลท์นี่ผมก็จะอธิบายนะครับอธิบายรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ สนใจแบบไอเอ้ย บางทีข้องใจแบบไหนนะครับเพื่อนๆข้องใจเอาว่าจะถามอะไรรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถ ส่งข้อความเข้ามาทักทายแล้วก็สอบถามกันได้นะครับผมจะได้อธิบายนะครับตอนนี้ก็ผมก็นั่งพูดไลฟ์สดอยู่คนเดียวก็ไม่มีใครทักข้อความมาผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับผม นะฮะ นะครับส่วนตัว อ่า ถึงไหนแล้วอ่ะ อ่า ขอบตัวแผงเอาแค่นี้เนาะจบแค่นี้เนาะตัวแผงเนาะเฮ้ยสายเนาะครับทีนี้มาที่สายนะครับ สายเพิ่มความยาวนะครับผม ถ้าบางทีบางทีบ้านเพื่อนๆนะครับ แบบว่าหลังคามันจะอยู่สูงใช่ไหมสายไม่ถึงใช่ไหมบางทีเออตรงนี้มีแดดนะครับก็คือเอาตรงแผงไปตั้งไว้ที่แดดนะครับแล้วก็ เอ่อบางทีเราลากมาบางทีไม่ถึงหน้าบ้านอะไรแบบนี้นะครับเราก็ สายนะครับมีเพิ่มความยาวนะครับมีเพิ่มความยาวตั้งแต่ ห้าเมตรสิบเมตรนะครับผมก็ตัวนี้ก็มีห้าเมตรนะครับที่เขาแถมมาให้ก็มีห้าเมตรนะครับแล้วก็เราจะเพิ่มความยาวได้นะครับเป็นสิบเมตรสิบห้าเมตรยี่สิบเมตรก็แล้วแต่เราเพิ่มความยาวได้นะครับ ติดตั้งง่ายครับผมสะดวกสบายนะครับติดตั้งได้สะดวกสบายติดตั้งง่ายมากมีน้ำหนักเบานะครับไม่หนักไม่อะไรมากมายติดตั้ง ติดตั้งตามบ่อปลาบ่อกุ้งนะครับผมผมขอแนะนำว่าบ่อปลาบ่อกุ้งโรงรถหรือว่าหน้าบ้านนะครับ คือดีมากอ่ะคือดีมากอ่ะคือเราไม่ต้องไปเที่ยวเปิดปิดนะครับตั้งเวลาอัตโนมัติไปเลยออโต้ไปเลยนะครับผมถึงเวลาค่ำปุ๊บติดเองนะครับคือเราไม่ต้องไปทำอะไรมันอ่ะเอาง่ายไม่ต้องไปทำอะไรมันนะคือเปิดเองปิดเองเปิดเองปิดเองของมันอยู่กันนั้นแหละครับผมนะคือใช้ไปเลยคุณใช้ไปเลยหนึ่งปีนะครับสินค้าเขาคุณใช้ไปเลยหนึ่งปีเขาให้คุณใช้ไปเลยหนึ่งปีนะครับเขารับประกันให้หนึ่งปีใช้ไปเลยหนึ่งปีนะใช้ให้พังนะใช้ให้พังนะถ้าใช้ไม่พังนี่ก็ไม่ต้องมาคืนนะครับผม
โอ้ฝั่งนี้แรงมากเลย
ทีนี้นะครับส่วนตัวโคมนะครับผมยังอธิบายอะไรไม่ไม่ละเอียดเนาะตรงไหนอีก ส่วนตัวโคมนะครับเห็นไหม คือสีสันแบบสวยงามมากอ่ะคือ
โดนตีเลย
คือสวยงามอ่ะแล้วก็มีน้ำหนักแบบเบาอ่ะนะ แต่ก็ไม่เบานะก็ ถือว่าหนักมากนะเพราะว่ามันเป็นอลูมิเนียมนะครับผมไม่ใช่เป็นพลาสติกนะครับที่ตามซื้อตามช็อปทั่วไปนะครับที่ว่า บอกว่าเท่าไหร่นะสองร้อยวัตต์ใช่ไหมมะ
อืม
สองร้อยวัตต์แต่ว่าเม็ด แอล อี ดี ข้างในมันมีเท่าไหร่นะสามสิบ แอล อี ดี อ่ะคือสามสิบ แอล อี ดี มันไม่ใช่สองร้อยวัตต์แล้วนะครับผมนะฮะจำนวน แอล อี ดี ข้างในมันก็บ่งบอกแล้วว่าวัตต์วัตต์นี้มันมันยังไงนะครับผมนะครับ
จะไปปากิน
เห็นไหมฮะแต่ว่าผมก็ไม่ได้แล้วแต่นะครับบางทีมันก็เห็นบางทีบางคนเขาก็คิดว่าราคาถูกกว่านะครับราคาเอ้ยราคาที่แบบว่าเราซื้อได้แต่ว่าอายุการใช้งานนั่นเองนะครับผมมันก็ใช้ได้ไม่นานนะครับของถูกนะครับไม่ใช่ว่าดีเสมอไปแล้วก็ของแพงก็ไม่ใช่ว่าดีเสมอไปแต่ว่าผมจะขอแนะนำให้เป็นของ เจ ดี นะครับผมมันของแท้นะครับของแท้นะครับเมืองไทยประเทศไทยนี่ของ เจ ดี เท่านั้นนะ นะครับผม ถามว่าเป็นของนำเข้าไหมเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจก็คือเป็นเป็นแบรนด์นี้นะครับผมขอแนะนำว่าเป็นแบรนด์นี้นะครับคือของเขาเนี่ย คือเห็นไหมโคมข้างหน้านี่ไม่ใช่ว่าเป็นพลาสติกแบบขี้โหนขี้เหร่เป็นไอ้พวกไอ้ไอ้ฟิวเจอร์บอร์ดอะไรไม่ใช่เป็นกระจกนะครับผมกระจกนิรภัยนะครับอย่างดีนะครับคือ เพิ่มแสงสว่างนะครับส่วนตัว body body ข้างหลังนะครับส่วนตัว body ข้างหลังนี่ก็เป็นอลูมิเนียมนะเห็นไหมเป็นบล็อกแบบบล็อกหล่อนะเป็นเป็น body หล่อนะ body หล่อทั้งตัวนะไม่ใช่เป็น body แบบประกอบขันน็อตเอาอะไรมันแบบนี้ไม่ใช่นะเป็น body หล่อเป็นอลูมิเนียมนะอลูมิเนียมอย่างดีนะครับผมนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นเหล็กนะฮะทำจากเหล็กนะฮะเห็นไหมมีรูน็อตอะไรให้ร้อยยึดอะไรแบบ คงทนอ่ะมาตรฐานอ่ะเอาง่ายๆว่ามาตรฐานน่ะ นะครับ แล้วก็เห็นไหม ติดตั้งได้สะดวกสบายนะตั้งเวลาเปิดปิดรีโมทเปิดปื๊ดปื๊ดไปเลยนะครับ เห็นไหม ระยะรีโมทนะครับระยะรีโมทเปิดปิดอยู่ที่ สิบเมตรนะครับสิบเมตร เก้าถึงสิบเมตรนะฮะหรือว่าคุณจะไว้บนต้นไม้สูงๆก็ได้นะครับตามงานวัดตามลานวัดอะไรต่างๆอันนี้แล้วแต่นะครับซื้อไปบริจาคก็ได้นะครับ ซื้อไปบริจาคซื้อไปทำบุญนะครับเพิ่มแสงสว่างให้กับชีวิตนะครับ อันนี้ก็ ผมก็แนะนำนะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ไปบริจาคสักทีนะครับผมก็คิดไว้แล้วว่าจะเอาไปบริจาคอยู่นะครับผม นะฮะ เห็นไหมครับ คือสวยอะทรงสวยด้วยอะทรงสวยด้วยก็ ใช้ดีอะ มีน้ำหนักก็ไม่ไม่หนักเท่าไหร่ด้วยนะครับก็คือกำลังดีอะเท่านี้กำลังดีนะ ไว้หน้าบ้านหรือว่าโรงรถนะฮะนะครับผมคือช่วยช่วยกันได้เยอะเอาง่ายว่าช่วยกันขโมยขึ้นบ้านของคุณได้เยอะนะ นะครับผมแล้วก็ใช้ได้นานด้วยนะครับผมนะใช้ได้ห้าหกปีอ่ะห้าหกปีอ่ะห้าหกปีราคาแค่นี้อ่ะ กับเสียค่าไฟอ่ะคุณคิดเอาแล้วกันนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็ บางทีบ้านห่างไกลจากไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะคุณจะไปซื้อสายไฟลากเข้าไปเพื่ออะไรทำไมมันอีลงตรงเนงเปล่าๆมันพอดีเกะกะไอ้ลุงตุงนางนะครับผมขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยไม่ต้องไปเดินสายไฟอะไรให้มันยุ่งยากเลยนะคุณติดไปเลยกับแผงมันนี่คุณเสียบแผงไปเลยคุณติดไปเลยแบบนี้แบบนี้ ตีกันมันแล้วแต่คุณเลยมันคือมันดีไซน์มาแบบโอ้โหแบบคือง่ายอ่ะแล้วก็ใช้สว่างไม่ใช่ว่าเปิด สามสี่ ชั่วโมงแล้วหมดเลยนะ มันสว่างได้ทั้งคืนเลยนะบางทีวันไหนที่ฝนตกปุ๊บอ่ะสมมติว่าวันนี้คุณชาร์จชาร์จไว้ใช่ไหมชาร์จไว้เต็มปุ๊บ คืนนี้คุณใช้ เปิดใช้ใช่ไหมสว่างทั้งคืนปุ๊บตอนเช้ามา ตอนเช้ามานะครับฝนตกแดดไม่ออก มันก็ยังมีเก็บไว้ให้อีกนะครับ มันยังเก็บไว้ให้อีกเก็บไว้ให้อีกใช้ได้อีกหนึ่งคืนเหมือนพรุ่งนี้อีกฝนตกอีก มันก็ยัง ใช้ได้อีกนะครับมันยังใช้ได้อีกสองวันนะเอาเอาเอาเต็มเต็มเอาจริงๆแล้วอ่ะเอาจริงๆแล้วสองวันเต็มๆเลยนะใช้ได้นะนะครับไม่ใช่ว่าใช้ได้ตลอดทั้งคืนนะคืนเดียวนะมันใช้ได้ทั้งสองวันนะครับนะครับ และความสว่างนี่ก็คือแสงนี่คือเขาก็จะแบบว่า อะไรอ่ะ มันไม่มันไม่ส่องตาแสงก็เป็นแบบ เขาเรียกอะไรถนอมสายตาเป็นแสงเม็ดเป็น ไฟ แอล อี ดี ถนอมสายตานะครับคือแสงมันก็แบบว่าเออมองแบบมันมันไม่ไม่เจ็บตาไม่แสบตานะนะนะครับผมประมาณนั้นแสงมันจะนิ่มนวลตามากนะครับผม นะครับ ทีนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เราก็จะแถมให้นะครับเป็นเป็นฟุกยึดนะครับเป็นเห็นไหม เป็นฟุกเหล็กอย่างดีนะครับคือฝังไว้เข้าไปในปูนได้หรือว่าในหรือว่าไม่นั้นก็คุณจะเออติดตั้งบนหลังคาก็ได้หรือว่ากำแพงบ้านเนี่ยนะ คือให้มาเป็นฟุกเหล็กแบบนี้เลยมาตรฐานเลยนะครับไม่ใช่ว่าเออเอาเชือกเอาอะไรร้อยไม่ไม่ใช่นะครับเป็นเขามีฟุกแบบนี้ให้เลยนะ นะครับผม
ลองมานี่มานี่
แล้วนะครับเห็นไหมครับเอ้า เห็นไหมครับโอ้ใส่ถ่านแต่ตอนไหนวะกูเปิดไม่เห็นถ่านต้องใส่แต่ตอนไหนวะเห็นไหมฮะ
มีตังเปิดติดอ่ะ
สว่างมากเห็นไหมครับ เห็นไหมครับตัวนี้นะครับสถานะนะครับไอบอกแบตเตอรี่เห็นไหมแบตเตอรี่คือสว่างมากไม่ใช่ว่านั้นธรรมดานะครับ
พอแล้วลูกพอแล้ว มามา
นะครับผมโอเคครับผมนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมทักทายข้อความเข้ามาได้นะครับผมนะครับ
คอมเมนต์
คอมเมนต์เออคอมเมนต์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับว่าส่วนไหนที่ที่ยังไม่ได้ให้อะไรละเอียดไปนะครับผมก็คอมเมนต์ทักทายทักทายกันเข้ามาได้นะครับผม นะครับ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆเข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะฮะ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดบางทีผมก็ได้จัดบางทีจัดส่วนลดอะไรวันนี้จัดแหลกแจกแถมไปบ้างนะครับ ก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเอาอีกสักตัวดีกว่าเนาะเอารีวิวอีกสักตัวดีกว่า จากสปอตไลท์นะครับผม จากสปอตไลท์เดี๋ยวผมมามาเป็น ตัวไหนดี อุณหภูมิร้อนเกินไปนะโทรศัพท์โทรศัพท์เครื่องร้อนนะครับ
เหรอ
ตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นเป็นแบบไฟบ้านบ้างนะ แบบไฟบ้านบ้างนะครับผม นะฮะ เป็นไฟบ้านบ้างดีกว่าครับ
จ้า อ๋อได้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 โอเค
แผ่นแผ่นแผ่น
จ้า
ตัวนี้ที่ อี พี หนึ่งนะครับที่ รีวิวผมได้ไอ บอกไว้แล้วนะครับว่า มีไอผมได้ลงไว้แล้วนะใน อี พี หนึ่งนะแต่ว่าผมยังไม่ได้บอกรายละเอียดนะครับตัวนี้ก็คือเจ้า ยู เอฟ โอ นะ ยู เอฟ โอ แต่ว่า ใช้ไฟบ้านนะครับใช้ขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับผมก็คือไฟบ้านของเราเองนะครับก็คือตัวเป็นเกลียว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับเป็นขั้วของ อี ยี่สิบเจ็ด ได้นะครับนะครับ ตัวนี้พิเศษยังไง พิเศษยังไง ตัวนี้เป็น ยู เอฟ โอ สว่างมากสว่างรอบทิศทางนะ สว่างนี้สว่างรอบทิศทางแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ครับเพื่อนๆลำโพงคือดีไซน์มาสวยงามมากดีไซน์มาแบบแบบสวยอ่ะเป็นลำโพงอ่ะเป็นลำโพงข้างในนะ จ้าจ้าจ้าเออเออเออ น้องมีตังมารีวิวเหรอน้องมีตังมารีวิวใช่ไหมนะคะ อาจ้า จ้าจ้าจ้าเออสวยโอ้สวยสวยงามลูกสวยจังเลยเออจ้า ทาแป้งก่อนทาแป้งก่อนเลย นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ คือตัวนี้นะฮะสวยดีไซน์มาสวยงามมากนะครับผมตัวนี้กำลังไฟอยู่ที่สี่สิบแปดวัตต์นะครับ สี่สิบแปดวัตต์คือสว่างมากนะ จ้า จ้า นะครับ คือแบบนี้ ห้อยขั้วแบบนี้ยี่สิบแปดนะครับไว้ตามในครัวหรือว่า ตามหน้าบ้านต่างๆนะครับตัวนี้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะนะ นะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธนะใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับผมนะ สวัสดีครับสวัสดีนะครับเข้ามาแล้วก็ทักทายข้อความเข้ามาได้นะครับผมนะบางทีผมไม่รู้นะครับบางทีก็พิมพ์ชื่อเล่นอะไรมาก็ได้นะครับผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพอดีผมเออนะครับ นะครับพิมพ์ชื่อเล่นกันเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้นะครับเชื่อมบลูทูธนะครับเชื่อมบลูทูธได้ฟังเพลงได้นะครับคือเสียงดังมากเอาดังนี้แล้วกันคือเสียงดังมากนะครับไม่ใช่ว่าเสียงแบบลงตรงเองไม่ใช่เป็นลำโพงเลยนะเป็นลำโพงบลูทูธแบบแบบแบบเยี่ยมเลยนะครับ นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทั้งสาม สามนะครับ สามพันเออไม่ใช่สามคน <laughs> นะครับนึกว่าสามพันคนนะครับเข้ามาแล้วทักทายข้อความเข้ามาได้นะครับสนใจตัวไหนเนาะ ก็ทักทายข้อความเข้ามาได้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สี่สิบแปดวัตต์นะสี่สิบแปดวัตต์มีลำโพงบลูทูธแล้วก็มี อ่าเล่นอะไรได้อีกอะเล่นอะไรได้อีกมา ปรับแสงได้ไหม
เสร็จ
ปรับแสงได้นะครับผมมีแสงอะไรบ้าง ข้างใน
ได้ตัวตัว
นะครับตัวนี้มีปรับแสงได้นะครับมีหลายแสงนะครับมีแสง แอล อี ดี ก็มีแสงบอมแล้วก็มี แสงแบบ แสงไฟเทคนะครับผมก็คือเป็นไฟเทคได้เป็นอันนั้นได้นะครับ ตัวผมเดี๋ยวผมจะลองดู รีโมทมีไหมมา เห็นแต่ซองมัน เห็นไหมโอเคใส่ฐานเนี้ย นะครับ เดี๋ยวเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับนี่จะมีรีโมทนะครับรีโมทของเขาโอเคนะตัวนี้ใช้ไฟบ้านนะใช้ไฟบ้านนะเพื่อนนะไม่ได้ใช้แบบ ไอโซลาร์เซลล์นะตัวนี้ใช้ไฟบ้านนะครับ ไม่กดอยู่ ห้องแตกด้วย โอเคนะครับโอเค โอเคครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวผมว่าอ่าเดี๋ยวตัวนี้ค่อยรีวิวเป็น อี พี ต่อไปดีกว่าเนาะตัวนี้เป็นไฟบ้านนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวในต่อไปนะครับผมนะครับ ก็นะครับเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ฝากนะครับฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะครับ <laughs> นะครับมีทุกอย่างนะครับเป็นพวกไฟโซลาร์เซลล์นะครับผมสนใจสอบถามนะครับ อ่าอยู่เบอร์โทรนะครับศูนย์หกสี่นะครับศูนย์สองศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามนะครับผมนะครับติดต่อตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมเบิร์ดนะครับ
ไม่ได้ที่ ลองดิ